โอเค
แล้วถ้าตอบไม่ได้อ่ะผ่าน
ไม่ค่อยได้อ่านเลย
มติชนออนไลน์ CNN
สื่อที่เอาข่าวของผมไปลงนะ
ผมอ่านหนังสือพิมพ์เป็นเล่มขอโทษที
แม้กระทั่งคำสอนของพระพุทธเจ้านะเราก็ติดตามจาก search ใน Google นี่แหละ
มติชน กรุงเทพธุรกิจไทยรัฐ Financial Times แล้วก็ New York Times
ไข่แมวไข่แมวไข่แมว
The Momentum ครับ
ก็ยังไม่เห็นว่าทั้งสองอันนี้มันมีความต่างอะไรกัน ณตอนนี้ยังไม่ได้อยู่อเมริกา
เดโมแครตสิ
ผมรีพับลิกันแล้วกัน ก็เชื่อใน small government
เดโมแครตครับเพราะทำงานกับเดโมแครตครับ
รีพับลิกัน
ชอบโดนัลด์ทรัมป์
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ฮะ
ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยฟังเลยครับ
ไม่เคยฟัง
ก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่พอดีต้องพาลูกสาวไปสวนสาธารณะช่วงนั้นพอดีครับ
โอ้ยไม่เคยดูสักรายการเดียวเสียเวลา
ก็เห็นท่านพูดอยู่เรื่อยตลอดก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่
ไหนพี่ว่าที่อยู่อาศัยมั้ง
แพงทุกด้านอ่ะค่าแรงขั้นต่ำมันต่ำมากทุกอย่างก็แพงหมด
ค่าเดินทาง
ผมว่าเดินทางก็ได้นะแต่ในเมืองเนี่ยการเดินทางแพงแน่คือแพงนี่แพงในแง่ต้นทุนเวลาด้วย
iPhone ฮะ
ใช้ได้ทั้งสองอย่าง
iPhone ฮะ
Android
แต่ก่อนใช้ iPhone ตอนนี้ใช้ Android อยู่ แต่ว่ารู้สึกมันเจ๊งบ่อยมากเลย
ก็ใช้ทั้งสองอย่างนะ ก็ดูตามความสะดวก
เอกชนฮะ ก็รู้สึกว่ามันสะดวกดีแล้วก็ไม่อยากไปเบียดเบียน เหมือนกับรัฐเขามีคนต้องบริการเยอะอยู่แล้วไง
ทั้งคู่ก็สะดวกอันไหนก็อันนั้น
โรงพยาบาลรัฐอยู่แค่เฉพาะแค่ตรวจร่างกายนั่นเองฮะ เราก็ไม่ป่วยสักทีไง
ประจวบคีรีขันธ์หัวหินลูกสาวชอบ
ชอบทุกจังหวัดนะฮะเพราะต้องการเขามาช่วยดูแลทุกจังหวัด
ก็กรุงเทพมหานครเนี่ยเพราะอยู่บ่อยที่สุดนะ
ชอบเชียงใหม่นะผมว่าก็เป็นเมืองที่มันก็มีครบดีอ่ะเมืองก็ได้ธรรมชาติก็ได้
จริงๆผมชอบภาคเหนือเพราะภูเขามันเยอะผมชอบภูเขามากกว่าทะเล ไม่รู้2 อาทิตย์ที่แล้วมั้ง
นานมากแล้วอะ แต่ว่าทำการตรวจสอบเรื่องรถเมล์ GV 4,000 คันในระหว่างตรวจสอบก็ไม่ได้ขึ้นรถเมล์
ประมาณ6 เดือนที่แล้ว ขึ้นที่เอ็มควอเทีย ไปลงที่จตุจักร
นานแล้วไม่ได้ขึ้นนะฮะ
เมื่อเสาร์ที่แล้วจากแฟชั่นไอแลนด์ไปตลาดมีนบุรี <laughs> กระเป๋ารู้จักกันอยู่แล้วทุกคนจราจรเนี่ยมันเราเป็นส่วนหนึ่งของ traffic อ่ะถ้าเราไม่ลดมันไม่มีทางหายรถติดหรอก อยากเรียนเศรษฐศาสตร์เพราะว่ามันเอฟเฟกต์ชีวิตทุกคน
น่าจะเรียนวิศวะเหมือนเดิมนะ แต่ตั้งใจเรียนมากขึ้นเพราะไม่ค่อยตั้งใจเรียน
วารสารจริงๆอยากจะเป็นทำงานที่โบเมตันแล้วกลับมาสัมภาษณ์คุณบ้าง
จะเป็นนักธุรกิจมากกว่านะฮะคือตำรวจถ้าไม่แข็งแกร่งอย่างผมไม่มีทางรอดขึ้นมาเลยนะหรือถ้ารอดขึ้นมาก็ไอ้พวกนั้นของปลอมทั้งนั้นนะ ไม่มีอะไร
พี่พิมพ์ช่วยพ่อดูดฝุ่นหน่อย
อ๋อลูกบอกว่าเรียนได้คะแนนดี ได้ 3.8 ไม่รู้มันโม้เปล่านะ
การรวยการจนนั้นไม่ได้พิสูจน์ถึงความสุขหรือความทุกข์ของคนนั้นนะฮะ
เป็นสิ่งที่ มองเห็นได้ไม่ยากมากคุณแค่ออกจากถนนไปแล้วคุณอยู่ในรถส่วนตัวของคุณแล้วมองขึ้นไปคนที่เขานั่งรถเมล์อยู่
ไอริลูก เขากำลังอัดเทปกันอยู่ลูก อย่าทำเสียงดังเข้าใจไหม โอเคถ้างั้นต้องอยู่เงียบๆนะคะ ขอโทษนะครับอ่ะเชิญต่อ
อ่านหนังสือ
ผมชอบเพลงเก่าๆอ่ะอัศนีวสันต์ฟังพงษ์พัฒน์
เล่นเรือใบเพราะค่าเป็นสมาชิก20 บาท กับเรือลำหนึ่งเกือบเป็นแสนผมว่าไม่มีอะไรที่คุ้มค่าเท่านี้
วิ่งวิ่งออกกำลังกาย แต่ก่อนวิ่งสวนลุมเดี๋ยวนี้ก็วิ่งสวนบางขุนนนท์นะฮะ
ก็ช่วยเหลือประชาชน
ผมชอบไปเนี่ยวีนอม ไอตัวดำๆอ่ะผมว่าหนังเรื่องนั้นสนุกดีนะ อันนั้นพาลูกชายไปดู
ไอตัวเขียวไหม มันจะเป็นเฉพาะตอนโกรธไง
ช่วงนี้ดูแต่เอลซ่า
Superwoman ใช่ไหม ไม่มาเวล อันนั้น DC อ่ะเอาผมแยกไม่ออกก็มาเวลอ่ะโอ้งั้นแสดงว่าไม่ใช่แฟนมาเวลจริง
นี่แค่ดูได้ไปรู้ได้ไง
ไข่ต้ม เร็วดี7 บาท
โค้กซีโร่
กล้วยหอมเพราะว่ากล้วยหอมนั้นเป็นการซื้อมาทานทุกวัน แต่เป็นสิ่งที่เก็บไว้นานไม่ได้
ของ การคิดถึงยุทธศาสตร์ชาติ
เตรียมห้องก่อนให้เรียบร้อย
พบปะพูดคุยกับ ข้าราชการระดับสูงนะครับ
คิดนั้นนะ ไม่ต้องหยิบนะเพราะมันเรื่องสำคัญนะ